เมื่อไหร่จะรักเชลยใจตอนที่8เอียนลุกขึ้นมาจากที่นอนบอกเลยว่าเขาเพิ่งหลับไปได้แค่นิดเดียวเท่านั้นแล้วก็สะดุ้งตื่น เพราะเขารู้สึกว่าเหมือนคนกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำของเขาเอง เมื่อเดินไปเห็นแล้วมันมีร่องรอยคนอาบน้ำจริงๆด้วย แถมพอเขาย้อนกลับเข้ามาในห้องนอนบนที่นอนก็มีร่องรอยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้นอนเพียงคนเดียว โอ้ยอะไรกันเนอะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราโดนผีหลอก เอียนรู้สึกสับสนและกังวลไปหมด เขาไม่เคยเชื่ออะไรพวกนี้มาก่อน พวกเหนือธรรมชาติหรือแม้แต่ผีสางแต่ว่าเมื่อคืนนี้ มันทำให้เขาเดาเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียว ครั้นพอเขาหันไปมองที่เก้าอี้ก็เห็นว่ามีผ้าขนหนูที่ถูกใช้แล้วพาดอยู่บนนั้นอีก มันต้องมีใครเข้ามาในห้องเขาแน่ๆเอียนได้แต่นึกในใจใช่มันต้องเป็นคนไม่ใช่ผีหรอก ส่วนเต๋อนั้นเขารู้สึกตัวขึ้นมาเพราะรู้ว่า มันสายมากแล้วแต่ทำไมเขารู้สึกง่วงมากง่วงมากจนบอกไม่ถูก พอเขาเดินออกมาจากห้องเขาก็เจอเอียนที่นั่งอยู่บนโซฟาในห้องรับแขกเขาจึงไปนั่งใกล้ๆซึ่งบอกเลยสภาพไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ ขอนอนด้วยคนนะ ครับ จากนั้นสองคนก็ซบกันแล้วพากันหลับอยู่ตรงนั้น มันทำให้ลีผู้เป็นพี่ชายยืนมองยิ้มยิ้ม แน่นอนว่าโจก็ได้สงสัยแล้วก็ถามขึ้น เขาเป็นอะไรกันน่ะไปอดหลับอดนอนมาจากไหนหรือว่า เล่นของเล่นกันทั้งคืนเลย อ๋อฉันก็ไม่รู้หรอกว่าคุณดื้อกลับไปที่ห้องตอนไหนแต่ที่รู้ๆอ่ะ เหมือนว่า เอียนบอกว่ามีคนเข้าไปในห้องแล้วตอนนี้ก็ดูกล้องแล้วก็ กล้องมันดันผ่าพลิกขึ้นบนเพดานไปอ่ะทำให้บันทึกภาพอะไรไม่ได้เลย ฮะจริงเหรอ อาจจะมัวแต่เล่นกันอยู่ก็ได้มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ เรื่องนั้นผมก็ไม่รู้หรอกครับ อย่างนั้นก็ให้สองคนอยู่นี่แหละ พวกเราไปพบคุณพิสัยกันเถอะ ลีนายอย่าลืมของนะ เพชรที่เจียได้แล้วนะ อ๋อครับคุณแม็ก จากนั้นทุกคนก็ออกไปจากบ้านเหลือเอียน กับเต๋อที่นอนซบกันอยู่ภายในบ้านด้วยความอ่อนเพลีย พอแม็กเข้ามาในบ้านพร้อมกับลีโจและแซมบอกเลยว่าตอนนี้ พิสัย นั่งไขว่ห้างมองคนทั้งหมด เป็นยังไงบ้างครับเพชรน้ำดีหรือเปล่า ถ้าน้ำดี เราจะได้ตกลงเรื่องราคากันเลยครับ ก็ดีอยู่ครับ แต่มันแค่ก้อนนี้เท่านั้น แม็กเอ่ยขึ้นพร้อมกับจิบ เพชรที่เจียแล้วเม็ดหนึ่งส่งให้กับพิสัย อ๋อ ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมมีแบบนี้อยู่หลายก้อนถ้าคุณสนใจก็ตามผมมายังอีกห้องหนึ่งครับแต่ ผมขอแค่คนเดียวนะครับ แม็กพยักหน้าพร้อมกับ บอกว่าให้ลีตามพี่ใสเข้าไปในห้อง พอเข้ามาในห้อง พี่ใสก็ปิดประตูและล็อกกลอนทันทีทำให้ลีเหลือบหันมามองทำไมต้องล็อกห้องเลยครับ อ้าวก็ในนี้มีแต่ข้าวของที่มีราคามีเพชรทั้งนั้นทั้งเจียทั้งไม่เจีย มันผิดอะไรถ้าผมจะล็อกห้องพี่ใสเอ่ยขึ้นพร้อมกับย่างสามขุมเข้ามาใกล้ และนั่นมันทำให้ลีถอยหลังโดยอัตโนมัติจนแผ่นหลังของเขาติดกับข้างฝาแต่ดูเหมือนพี่ใสจะไม่หยุดก้าวเดินจนร่างของเขา เกือบแทบจะชนกัน หรือมันไม่จริงพี่ใสเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้ม มันก็จริงครับ ลีตอบพร้อมกับเบี่ยงตัวถอยออกมาบอกเลยว่าเขาไม่ค่อยพอใจกับกิริยาของพี่สายมากนัก มันดูลุ่มล่ามยังไงบอกไม่ถูก อ่ะครับเชิญเข้ามาเลือกเลยครับว่าคุณต้องการชิ้นไหน พี่สายเอ่ยขึ้นหลังจากที่เขาเปิดตู้เซฟแล้ว มันทำให้ลีถึงกับตกตะลึงเพราะในตู้เซฟ ของพี่สายนั้นมันมีเยอะและมากมายจนเขาคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ตกใจเหรอครับเชิญเลือกตามสบายนะ พี่สายนั่งลงพร้อมกับไขว่ห้าง มองลีที่กำลังเลือก ก้อนเพชรดิบอยู่ภายในตู้เซฟ เมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้วเขาก็นำมันลงถุงผ้าและกำลังจะเดินออกไป อ่ะเดี๋ยวสิครับ จะรีบไปไหนล่ะครับ อยู่คุยกันก่อนสิ ขอโทษนะครับคุณพิสัยผมไม่มีอะไรจะคุยแล้วมันเสร็จงานของผมผมขอตัว ดูเหมือนพิสัยจะไม่ยอมปล่อยลีโดยง่ายเขาคว้าข้อมือของลีเอาไว้ และนั่นมันทำให้ลีไม่พอใจอย่างมาก ปล่อยผมนะครับ ไม่เอาน่าคุยกันดีๆไม่ได้เหรอเจอกันทุกครั้งก็ทำหน้าเหกใส่ทุกทีเลย คุยกันก่อนนะ เอาอย่างนี้ ฉันจะให้นายเพิ่มอีกก้อนหนึ่งขอแค่ นายอยู่คุยกับฉันสักครู่หนึ่ง แล้วก็ถ้าได้ไปแล้วก็ ช่วยเจียมันออกมาสวยๆแล้วก็อย่าลืมใส่มาให้ดูด้วยล่ะ ลียิ้มเล็กน้อยบอกเลยว่าในเมื่อพี่ใส ยอมซื้อเวลาเขาถึงขนาดนี้เขาก็ไม่ขัดศรัทธาในเมื่อ ก้อนเพชรดิบพวกนั้นมันมีค่ามาก และเขาก็อยากจะรู้นัก ถ้าเขาเลือกก้อนใหญ่ที่สุดไปพี่ใสจะทำหน้ายังไง ลีเดินตรงไปที่ตู้เซฟอีกครั้ง พร้อมกับหยิบก้อนใหญ่ที่สุดมา หืมเอาก้อนนี้เลยเหรอ พี่ใสถามขึ้นทำไม นึกเสียดายใช่ไหม อ๋อไม่ใช่หรอกก็เกรงว่าจะถือกลับไปไม่ไหว มาฉันช่วยถือแล้วกันแต่ตอนนี้เราต้องนั่งคุยกันก่อน พี่สายเอ่ยขึ้นและทวงสัญญาที่ตกลงกันไว้ ทำให้ลีต้องนั่งลงแล้วคุยกับพี่สาย คุณจะคุยเรื่องอะไรก็ถามมา ก็ไม่มีอะไรก็อยากรู้ว่ามีแฟนหรือยัง ฮะ มีแฟนหรือยัง ก็ตอบมาสิ ยัง ลี่เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงห้วนๆและไม่พอใจ นี่มันถามเรื่องส่วนตัวมากไปหรือเปล่า แล้วเคยคบกับใครมาบ้างหรือเปล่า ฮะ คุณถามอะไรแบบนี้เนี่ย ทำไมไม่ถามเกี่ยวกับเรื่องทั่วไป อ้าว ก็ผมพอใจจะถามอย่างเงี้ย ในเมื่อผมซื้อเวลาคุณแล้ว คุณก็ควรตอบผมถูกหรือเปล่า พี่สายเอ่ยขึ้น ลี่ตัดความรำคาญเลยตอบพี่สายไป ไม่เคยมีแฟน พี่สายรู้สึกพึงพอใจในคำตอบของลีมาก ถ้าอย่างนั้น ชอบผู้ชายแบบไหนเหรอ ฮะ อะไรนะ ก็ตอบมาสิ ทำไมต้องฮะ ต้องมีปัญหากับคำถามของผมเนี่ย พี่สายเอ่ยขึ้น ก็คุณถามอะไรแบบนี้เนี่ย ถามยังก็ เหมือนกับ อะไร เหมือนกับผมกำลังจะจีบคุณหรืองั้นเหรอ พี่สายเอ่ยขึ้นพร้อมกับยื่นหน้าเข้ามาใกล้ มันทำให้ลีต้องเมินหน้าไปทางอื่น ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นซะหน่อย ถ้าคิด ก็ถูกนะ พี่สายเอ่ยขึ้น ถ้าคุณจะคิดแบบนั้น ผมว่ามันก็ไม่ผิด นี่ คุณอย่ามาล้อเล่นกับผมได้ไหม ผมไม่มีเวลามาล้อเล่นกับคุณหรอก ผมมีงานต้องทำเยอะแยะ หมดเวลาของคุณแล้วผมขอตัวอ้อเปิดประตูห้องด้วย ได้สิครับ พี่สายเอ่ยขึ้น พร้อมกับปลดล็อกประตู แต่ว่า เขา ก็ดันประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้ลีออกไป แสดงว่าคุณต้องกลับเข้าฝั่งอีกใช่ไหม พี่สายถามขึ้น แล้วคุณจะมาวุ่นวายอะไรกับผมเนี่ย เจ้านายของผมก็ไม่ใช่ คุณถอยไปดีกว่า ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ลีเอ่ยขึ้น แหมแหมดุจังเลย เดี๋ยวดุแบบนี้สิ ชอบชะมัดเลย ในเมื่อลีไม่ยอมให้เขาออกจากห้อง แถมยังพูดจายียวน มันทำให้ลีหงุดหงิด ยกเท้าขึ้น พร้อมกับ กระแทกแรงๆบนหลังเท้าของพี่ใสจนทำให้เขางอตัวยกเท้าขึ้นและถอยห่างออกไปจากประตู นั่นแหละ ลี่ถึงออกมาจากห้อง เดินออกมาด้วยความหงุดหงิด อ้าว ทำไมเดินหน้าหงิกมาอย่างนั้นล่ะ โจ้เอ่ยถามลีเบาๆ ไม่มีอะไรหรอก อ้าว แล้วคุณพิสัยล่ะ ผมอยู่นี่ครับ พิสัยเดินออกมา พร้อมกับมองลี ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ วันนี้ก็รบกวนคุณมามากแล้ว เอาไว้เรื่องราคา ของทั้งหมดนี้ไว้คุยกันอีกทีนะครับ แม็กเอ่ยขึ้น ครับ เชิญครับ พอแม็กกลับมาที่บ้านก็เห็นสองคนนั่นกำลังนั่งคุยกันจุ๋งจิ๋งจุ๋งจิ๋ง เออ เข้าไปช่วยฉันทำงานในห้องหน่อยสิ แม็กเอ่ยขึ้นลอยๆอีกแล้ว มันทำให้เอียนกับเต๋อหันมองหน้ากัน ครับ คนที่ตอบกลับไม่ใช่สองคนนั่นกลับเป็นแซมซะอีก ไม่ใช่นาย ฉันหมายถึงดื้อมันทำให้ทุกคนแปลกใจในทีแรก แต่เมื่อฟังเหตุผลของแม็กแล้ว จริงๆแล้วเขามีหน้าที่ที่จะนำเพชรพวกนี้ไปเจีย ยังอีกฝั่งหนึ่ง ในบ้านพัก ซึ่งนั่นมันทำให้พวกเขาต้องแบ่งหน้าที่กัน โจต้องอยู่ที่นี่กับแม็ก และเต๋อ และอีก3คนก็ต้องนั่งเรือกลับไปที่ฝั่ง เพื่อจะได้ทำงานให้เสร็จโดยเร็ว เต๋อตามแม็กเข้ามาในห้อง แต่กลับกลายเป็นว่าเขาก็จะมานั่งเฉยๆ มองดูแม็กทำงาน ซึ่งเขาก็ งงๆอยู่เหมือนกัน จะออกไปข้างนอกก็ไม่กล้า รู้ดีว่า โจอยู่ข้างนอก แต่เขาก็อยากคุยกับโจมากกว่าอยู่กับแม็กภายในห้องนี้ ทำไมอยู่กับฉันนี่มันอึดอัดมากหรือไง แม็กพูดขึ้นเมื่อเห็นเต๋อทำท่ากระสับกระส่าย ก็ให้ผมอยู่เฉยๆ ผมก็เบื่อนี่ครับ นี่ผมนั่งแบบนี้มาเป็นชั่วโมงแล้วครับ งั้นอยากทำงานใช่ไหม ได้ เข้าไปทำความสะอาดในห้องนอนฉัน ฮะ ในห้องนอนคุณเนี่ยนะ ใช่ ไปสิ อยากทำงานไม่ใช่เหรอ เต๋อลุกขึ้นพร้อมกับเดินไปห้องนอนของแม็ก พอเปิดประตูห้องเข้าไป ก็บอกเลยว่าห้องนี้มันก็เรียบร้อยดีอยู่แล้ว จะให้เขาทำอะไรเนี่ย แต่ยังว่าแหละ แต่เมื่อมีโอกาสเข้ามาในห้องนี้แล้ว แถมในห้องนี้ยังไม่มีใครอีก มีแต่เขาเพียงคนเดียว ใช่แล้ว เขาจะทำอะไรก็ได้ ถ้าอย่างนั้นต้องหาโทรศัพท์ของตัวเองให้เจอ หรือไม่ก็โทรศัพท์อะไรก็ได้ที่จะพอสื่อสารกับพี่ชายได้ หรือแม้แต่ตำรวจ ให้มาช่วยเหลือเขา หรือว่าจะจ้างเรือมารับเขาเนี่ย แต่ที่แน่ๆต้องหาอะไรสักอย่างในห้องนี้ให้เจอเพื่อใช้ในการหลบหนี เมื่อเต๋อคิดได้ดังนั้นเขาก็รีบหาของและรื้อค้นทั่วห้อง ในขณะที่เขากำลังรื้อตัวเสื้อผ้าอยู่นั้น เขาไม่รู้เลยว่าแม็กเข้ามาในห้องตั้งแต่ตอนไหน เขามาหยุดยืนอยู่ข้างหลังเต๋อ พร้อมกับกระแอมกระอายสองสามทีทำให้เต๋อตกใจ และหันมาเห็นแม็กก็ถึงกับหน้าเหวอ คุณเข้ามาได้ไงครับ ทำไมจะเข้าไม่ได้ ก็นี่มันห้องฉัน แล้วนายล่ะ ทำอะไรอยู่เนี่ย เปล่าเปล่าผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไร พูดอย่างนี้มีพิรุธนะเนี่ย ยกมือขึ้น ฉันต้องค้นตัวนาย ไม่ ผมไม่มีอะไรทั้งนั้น ฉันบอกให้ยกมือขึ้นไง เต๋อจำใจต้องยกมือขึ้น และแล้วแม็กก็ค้นตัวของเต๋อ แต่แล้วเขาก็ไม่เจออะไร แต่สิ่งที่ได้มามันคุ้มค่ามาก เพราะเขาสัมผัสตัวเต๋อแทบจะเกือบจะทุกส่วนเลยก็ว่าได้ ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้เอาอะไรไป แล้วก็ไม่ได้ค้นด้วย เพียงแต่ว่ามาดูว่าเสื้อผ้ามันเรียบร้อยดีหรือเปล่า ตามคำสั่งของคุณ เต๋อเริ่มกลับมาเถียงแม็กอีกแล้ว มันทำให้แม็กยิ้มออกมาเล็กน้อย เมื่อเต๋อใกล้จะกลับมาเป็นคนเดิมแล้ว เข้าใจแล้ว ไปผสมน้ำอุ่นให้หน่อยสิ ฉันร้อนอยากอาบน้ำ ฮะ ร้อนทำไมไม่อาบน้ำเย็นล่ะครับ อาบน้ำอุ่น ก็ฉันจะอาบน้ำอุ่นไง จะทำหรือไม่ทำ แม็กเอ่ยขึ้นพร้อมกับย่างสามขุมเข้ามา จนทำให้เขา มุดลอดใต้หว่างแขนของแม็กไปที่ห้องน้ำทันทีทำให้แม็กเดินตามมาติดๆเสร็จหรือยัง แม็กพูดพร้อมกับถอดเสื้อของตัวเองออกมันทำให้เต๋อที่หันมาเห็นแน่นอนว่าเต๋อไม่ได้เขินอายอะไร เพราะเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ในแม็กนี่ไม่ธรรมดานะสิ เขากำลังจะถอดกางเกงไม่ใช่ชั้นนอกอย่างเดียว จะแถมยังถอดชั้นในด้วย นี่คุณอย่าพึ่งได้ไหม ผมอะทำเสร็จแล้วให้ผมออกไปก่อน เต๋อเอ่ยขึ้นและกำลังจะเดินผ่านเขาออกไปแต่แล้ว แม็ก ก็ดันช้อนตัวของเต๋อและอุ้มเอาไว้ทั้งๆที่ตัวเองก็ยืนโท่งๆอยู่แบบนั้นไม่มีเสื้อผ้าติดกายอะไรสักชิ้น นี่คุณจะบ้าหรือไงปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยดีหรือเปล่านะ จะให้ปล่อย มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหน่อย อะไรนะ ข้อแลกเปลี่ยนอะไร ผมไม่มีอะไรมาให้คุณผมมีแต่ตัว ก็ตัวนั่นแหละฮะ อะไรนะจะบอกนะว่าคุณจะยอมเป็นของผมเต๋อเอ่ยขึ้น มันก็ไม่ใช่ซะอย่างนั้นหรอกนายต่างหากที่ต้องมาเป็นของฉัน ไม่ใช่ฉันจะไปเป็นของนาย ไม่มีทาง ผม เป็นเสือตลอด ไม่ยอมเป็นแมวแน่ ให้มันจริงเถอะ ไอ้ที่ว่าไม่ยอมไม่ยอมนะ นี่คุณอย่ามาล้อเล่นกับผมได้ไหมเนี่ย เอาละไม่ล้อเล่นก็ได้หอมแก้มฉันแม็กเอ่ยขึ้น ฮะอะไรนะหอมแก้มเนี่ยนะ ใช่ถ้าอยากออกไปจากห้องนี้ โดยที่ยังเป็นเสืออยู่ก็หอมแก้มฉันซะ อย่าให้พูดหลายรอบ เอาวะไอ้เต๋อ เกิดอีกแค่หอมแก้มมันจะไปเหนือหวากฝ่าแรงอะไรนักหนา เอาก็เอาวะ เต๋อรั้งต้นคอของแม็ก เข้ามาใกล้เพื่อจะหอมแก้มแต่แม็กก็ดันพาหันหน้ามาหาเขาซะอีกมันทำให้ ปากของเต๋อไม่ตรงแก้มของแม็กแต่มันโดนปากของแม็กเต็มๆและแม็กก็กดแช่ไว้จนนานมันทำให้เต๋อดิ้นไปดิ้นมาในอ้อมกอดของแม็ก กว่าแม็กจะยอมปล่อยเขาออกมาจากห้องได้เขาก็หัวใจ เต้นรัวๆโอ๊ยทำไมต้องใจเต้นแรงขนาดนี้ด้วยเต๋อได้แต่พึมพำกับตัวเอง ในขณะที่เขายืนอยู่หน้าห้องประตูของแม็กเป็นอะไรครับคุณดื้อ ทำไมมายืนตรงนี้ครับ หน้าก็แดงๆด้วย ไม่สบายหรือเปล่า โจถามขึ้นมันทำให้เขาหันมาแล้วเห็นโจก็รู้สึกตกใจเหมือนกันซึ่งโจมายืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โจจะรู้จะเห็นเรื่องที่เกิดภายในห้องระหว่างเขากับแม็กหรือเปล่า มันทำให้เต๋อรู้สึกคิดมาก พี่โจมาเมื่อไหร่ครับ อ๋อ ผมก็เพิ่งเดินมานี่ครับพอดีเห็นคุณยืนอยู่ตรงนี้ก็เลย เดินเข้ามาถามนะครับ เตอรู้สึกสบายใจขึ้นมากเมื่อโจไม่รู้ไม่เห็นเรื่องอะไรของเขา เพราะว่าเรื่องแบบนี้ เขาเองก็ผ่านมาเยอะ บอกเลยว่าไม่ถือสากับสิ่งที่แม็กทำกับเขา แต่ดูเหมือนมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ ครั้งนี้เล่น ถ้าเกือบเขาใจคอไม่ดี บอกเลยว่าเขากลัวมาก กลัวจะไม่ได้เป็นเสือนั่นเอง ส่วนทางด้านของเอียน แซม และลี เมื่อเขากระโดดลงเรือ เดินเข้าไปในบ้านพัก ในขณะที่เอียนเดินตามหลังพวกพี่ๆสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นเสือที่ยืนอยู่ห่างออกไป ซึ่งไม่ไกลมากนัก เสือใส่เสื้อ ลายสก๊อตแดงดำ เห็นแผ่นอกกว้างๆของเขา และสายตาจ้องมองมาที่เอียน มันทำให้เอียนถึงกับขยี้ตา อะไรกันเนี่ย นี่เราเพ้อไปถึงขนาดนี้เลยเหรอ ในนี่จะมาทำอะไรที่นี่ แล้วตอนนี้ด้วย เอียนรู้สึกงงๆ แต่เขาหันไปอีกทีก็ยังเจอเสือที่ยังยืนอยู่ เสือยิ้มและทำท่าจะเดินเข้ามาหาเขา แต่อะไรไม่รู้ทำให้เอียนรู้สึก ขนลุกขึ้นมารีบวิ่ง ตามแซมและลีเข้าไปในบ้านแล้วพอเขา เข้าไปในบ้านหันมามองอีกทีเสือก็หายไปแล้ว อะไรวะเนี่ย มาโผล่สรุปแล้วที่เราเห็นเราตาฝาดใช่ไหม ทำยังก็หายตัวได้ คนหรือเปล่าวะเนี่ย เอียนเอ่ยขึ้นพึมพำเป็นไรเอียน ลีหันมาถามน้องชายตัวเอง เมื่อเห็นหน้าตาตื่น ไม่มีอะไรหรอกพี่ เข้าไปกันเถอะ คืนนี้ผมขอนอนกับพี่ด้วยนะ เอียนเอ่ยขึ้นกับลี อ้าว ทำไมอ่ะ ที่นี่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไม่เอาอ่ะ ผมกลัวนอนไม่หลับนี่นา ตามใจจะนอนก็นอน นอนห้องพี่ปะล่ะ แซมเอ่ยขึ้น ไม่เอาหรอก พี่แซมตัวใหญ่ นอนกับพี่ ผมก็ตกเตียงกันพอดี อ้าวอ้าวเดี๋ยวนี้กล้าพูดกับฉันแบบนี้แล้วเหรอ ทำไมผมยังไม่กล้าล่ะ ฉันจะหักเงินเดือนนาย พี่ก็หักไปเลยสิครับ เอี้ยนกับแซมกำลังเถียงกัน มันทำให้ลีได้แต่ยืนมองแล้วก็แอบยิ้ม ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนทั้งคู่ ใช่ ฉันจะหักแกครึ่งหนึ่งเลย แซมเอ่ยขึ้น หักไปเลยครับ ถ้าผมเงินไม่พอใช้ ผมก็ไปยืมพี่อยู่ดีแหละ ไม่ให้ยืม ไม่ให้ยืมเหรอครับ ใช่ ฉันไม่ให้นายยืม นายก็ไปยืมพี่นายสิ ผมจะยืมพี่นั่นแหละ ผมจะรอดูว่าพี่อ่ะ จะไม่ให้ผมยืมจริงหรือเปล่า ที่เอ่ยขึ้น พร้อมกับเดินตามพี่ชายไปในห้องทำงาน บอกเลยว่าแซมไม่เคยเลยสักครั้งหนึ่งที่เขาจะไม่ให้เอียนยืมตังค์ เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงยอมเอียนเรื่อยไป ขนาดเวลา ที่เขาโมโหมากๆจะหักเงินเดือน หรือแม้แต่แม็กเป็นคนสั่ง แต่เขาก็ออกโรงปกป้องเอียนอยู่ล่ำไป เพราะนั่นถ้าเขาไม่ทำแบบนั้น ตัวเขาเองนั่นแหละที่ต้องควักเนื้อ บางครั้งเขาก็อยากให้เอียนมีแฟนไปสักที